สวัสดีครับ ผมพีท Marketing จาก Bitkub ออนไลน์ครับ มาดูกันว่าในทีมของเรากำลังเตรียมงานอะไรกันอยู่
Bitkub Summit สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ภายใต้ธีม Gateway to the Future
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเตรียมงาน Bitkub Summit สองพันยี่สิบสี่ Gateway to the Future
พี่พัดกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เตรียมงาน Bitkub Summit สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งเราจัดขึ้นทั้งหมด สอง วันเต็มในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ตุลาคม ซึ่งตลอดทั้ง สอง วันนั้นเรามีกิจกรรมจัดเต็มในทุกๆบูธเลย และแน่นอนว่าในช่วง session ในแต่ละเวทีนั้นมี speaker ที่จะมาร่วมขึ้นพูดในงาน ทุกคนจะได้ทั้งความรู้ความสนุกตลอดทั้ง สอง วัน และกิจกรรมมากมายที่จะจัดขึ้นเพื่อต้อนรับทุกๆคนค่ะ
ลงทะเบียนก่อนเข้างานฟรีได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิทคับซัมมิต ดอท คอม รีบมาลงทะเบียนกันเลยนะครับ